โอ้โอ้ โอ้เขาถามอ่ะ
เราว่าอะไรครับ
ไปยัง
ไปยัง
โอเคครับผมสวัสดีผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ครับผมประถมอินดี้วันนี้เรามาถล่มร้านอีกแล้วครับพี่กั้งตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
เอ่อ
<laughs> ที่ไหนไม่รู้ ขอดูป้ายชื่อร้านก่อน อ่าร้านไม่มีชื่อนะครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวขายข้าวขายนู่นขายนี่เยอะแยะเลย นะแต่ว่าตอนนี้ลมแรงมากนะครับนี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ มาบขามาบขา เออที่มาใกล้ๆกับร้านเดิมที่เรามาปีก่อนนู้นนะครับตอนนั้นที่เรามาทำคลิปก๋วยเตี๋ยวก็ร้านตรงนู้น เป็นญาติกับพีทอีทแหละครับ ม่อนแดกเรียบ <laughs> ตอนนี้หนึ่งชั่วโมงผ่านไป แมตช์ก๋วยเตี๋ยวเรายังไม่จบนะครับหลีอย่าบอกนะหลียังไม่อิ่ม หลีแม่งโหดมากเลยครับเรามาลุ้นกันครับวันนี้ค่าเสียหายเราจะเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบถ้วย
แต่ตอนนี้ร้านนู้นจะปิดไปแล้ว อ่าวันนี้เราไปแห่ขันหมากที่เพลินตาการ์เด้นนะครับแต่ว่าที่เพลินตาเขา อ่ายังไม่มีตอนที่เราไปถึงอ่ะยังไม่มีข้าวต้ม ก็เลยยังไม่ได้กินนะครับกินปลาท่องโกกินอะไรกันเรียบร้อยแล้วรองท้องไว้แล้วพอแห่เสร็จแล้วมีข้าวต้มมาเจ้าภาพเชิญกินข้าวต้มแต่ว่าเรา อ่าเราไม่ได้กินนะครับเราวางแผนกันว่าเดี๋ยวจะไปกินข้าวข้างนอกกัน อ่าวันนี้ก็เลยมากินที่นี่นะครับ อูลมแรงว่ะ
หนาวมาก
ไปเปิดให้พี่เขาที่บริการหน่อย วิ่งไปวิ่งตามกดเลยกดเลยกดเลยกดกดโอ้โห ทันพอดี หนาวจริงว่ะ เดี๋ยวจะขออนุญาตเจ้าของร้านถ่ายหน่อยนะครับ ตอนนี้อยู่ข้างถนนใหญ่นะครับเสียงรถอาจจะดังหน่อยนะ เสียงรถอาจจะดังลั่นเลยเลย <laughs> แล้วก็ลมแรงด้วยวันนี้นะไม่รู้มีเสียงรบกวนเปล่าข้างๆก็เป็นร้านซ่อมอีกนะครับ อ่าเดี๋ยวคอยติดตามแล้วกันนะครับผมสำหรับ อาหารถล่มร้านมื้อนี้ของเรานะครับพี่เพลงสั่งอะไรไป
อ่าข้าวเป็ดพะโล้ครับ
ข้าวเป็ดพะโล้ว้า พี่สั่งอะไร
ข้าวหมูกรอบครับ
ข้าวหมูกรอบ
เดี๋ยวหมูตุ๋น
เตี๋ยวหมูฮะ
เดี๋ยวหมูตุ๋น
เตี๋ยวหมูอ๋อเตี๋ยวหมูตุ๋น อู้ ระวังโดนไถหมดเนื้อหมดตัวนะเว้ย
ครับ
เออหมูตุ๋นเนี่ย โดนตุ๋นน่ะ
ระวังโดนครูนะครูหมูตุ๋น
<laughs> อันนี้อันนี้ชื่อข้าวอะไรครับเนี่ย
หมูกรอบครับ
หมูกรอบราดน้ำแดง นี่ได้กินข้าวแดงแต่เด็กเลยนะลูก
เอ้ยเมื่อวานตำรวจมาคุยกับหนูไง
อ๋อเออใช่ใช่
เขาชวนหนูไปกินข้าวแดงกันอยู่
กินที่บ้าน กินในคุกกัน <laughs> ก็เดี๋ยวค่อยมารีวิวรสชาติกันอีกทีหนึ่งเนาะ กินไปก่อนตอนนี้เราไม่รู้เราไม่รู้ว่าร้านนี้เขา มีทีเด็ดหรือเปล่านะครับแต่ก็แวะมาเป็นไงคำแรก first impression พูดพูดเบาๆก็ได้ ข้าวข้าวข้าวเป็นไง ข้าวเป็นไง
อ่าค่ะ
อร่อย ต้องเอาน้ำซุปราดเยอะๆ
คือมันมันก็ปกติอ่ะ
อ๋อปกติ ไม่มีอะไรพิเศษเนาะ
ไม่มันไม่ได้ว้าวอ่ะ
อ๋ออ๋อยังยังไม่ว้าวนะครับยังไม่ว้าว อ่าแล้วไอเด็กสองคนนั้นหาของเล่นแล้วครับตอนนี้ ไม่ครูว่าปิวเข้าหลังคาเขาว่ะ ลมแรงขนาดนี้ นั่น <laughs> โอ้โหเอ้ยมันเป็นอะไรที่ขึ้นนานมากอะกว่าจะตกถึงพื้นเนี่ย อืม พี่กั้งสั่งอะไรครับ
ข้าวหมูกรอบ
ข้าวหมูกรอบน้องออมสั่งอะไรลูก
กรอบ
กรอบ หมูกรอบไม่เผ็ดแล้วมันมีแบบเผ็ดด้วยเหรอวะ อ่าอ่าอันนี้แบบธรรมดา อันนี้แบบไม่เผ็ด
ไหนมันเป็นแบบ
ไม่ไม่เผ็ดอ่ะ
เออมันเผ็ดที่ไหนแล้วข้าวเขาราด
เออ
<laughs> สั่งข้าวหมูกรอบไม่เผ็ด
มันนึกว่าเป็นผัดกะเพรา
อ๋อ
เข้าใจผิด
เออ โอ้โหเสียงรถคันนี้ ขอนแก่นระยองหนองคาย เสียงเหมือนรถมีปัญหานะครับ
นี่ไข่ต้ม
ตอนนี้คุยกันถึงปัญหาว่าไปโรงเรียนแล้วเราจะเข้าโรงเรียนได้หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ที่โรงเรียนมีเลือกตั้งสิบเอ็ดหน่วยเลือกตั้งนะครับ เขาบอกว่าคน ห้าพัน คน คนมีสิทธิ์เลือกตั้ง ห้าพัน คน
เต็มแน่นอน
เอ่อถึงเขาจะไม่ไปพร้อมกันแต่ก็ ทีละร้อยสองร้อยก็เกะกะแล้วเข้าโรงเรียนไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าเป็นชาวบ้านเนี่ยเขาจะเขาจะจอดรถไว้ในโรงเรียนเกะละเกะละกะไปหมดนะครับเหมือนตอนวันเด็กอ่ะ ใครอยากจอดวันไหนก็จอดไปทั่วรถจะเข้าจะออกไม่ได้เลย
ทีก็ต้องพึ่งพาพื้นที่ตลาด
แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาเด็กๆมาเรียนเนี่ยครูหมูครูหมูคุมได้นะครับพวกครูเวรเขาคุมได้อยู่แล้วแต่ว่าวันวันนี้ไม่รู้ว่า อ่าเจ้าหน้าที่เขาจะคุมได้หรือเปล่า เขาจะเว้นที่ไว้ให้เราเข้าโรงเรียนหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าเข้าไม่ได้เราก็จะขนของเข้าโรงเรียนแล้วก็จอดรถไว้ข้างนอก ตอนเย็นก็ค่อยมา ยกของนะครับ แมทที่กินเลย ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเดี๋ยวหมูกรอบเป็นไงบ้าง
อร่อย
เป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะ
เส้นเป็นไงเส้นเส้น
เส้นนุ่ม
น้ำซุปน้ำซุป
อร่อยค่ะ
ผักผักผัก
กรอบค่ะ
พริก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 
พี่แอมมาสั่งเป็ด
ไม่มีค่ะ
พี่แอมมาสั่งอันนี้แต่หนูว่าสั่งอันนั้นแล้วพี่แอมก็กินอันนั้นแล้วพี่แอมก็บอกว่าอันเนี้ยของหนู
อ้าว อ้าวโวยวายแล้วตอนนี้โวยวายแล้ว
แต่ไอ้แก้วมันสั่งเส้นเล็กใช่แต่หนูมาสั่งเส้นเล็กน้ำตกแล้วมันเป็นอันนี้ได้ไง
แก้วอย่ามั่วแก้วเป็นคนสั่ง ก็พี่เปลี่ยนใหม่แล้วเขาก็เอาอันนี้มาให้พี่
เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวเป็ดไม่ใช่ของครูเหรอ นี่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดปะ ก๋วยเตี๋ยวอะไรสั่งอะไรไป
หนูสั่งเส้นเล็กน้ำตกค่ะ
อ๋อ เออกินไปกินไปแหลกไล่ก็แหลกแหลกไม่ไล่ก็ต้องแหลก เป็นไงครับเป็นไงครับ <laughs> พอแหลกไล่ ค่ะ นี่ครับผมไม่หิวเลย
อร่อยค่ะอร่อย
ครูบอกครูบอกให้กินช้าๆครูจะไลฟ์สด โอ้ออม
พอพอตอนคุณบอกว่าช้า
<laughs> ออมไม่ให้เกียรติการไลฟ์สดครูเลยอะ <laughs> เรียบร้อยนะขนาดไอ้หญิงกับไอ้หลีได้ก่อนยังไม่ยังไม่ครึ่งเลยตอนนี้ ไม่เป็นไรเราชนะเราชนะอ่าเราต้องมีอะไรที่ชนะพี่เขาสักเรื่องแหละลูก เอออย่าไปแพ้ตลอดไม่ได้นะกั้งนะ
ใช่ค่ะ
เออ
คนเรามันต้องมีชนะกันบ้าง
อย่างน้อยก็เรื่องกินนี่แหละวะ
ถึงเรื่องบางเรื่องจะไม่ได้เรื่อง
<laughs>
เออ เยอะเยอะ
เดี๋ยวรอเตี๋ยวเป็ดกูหมูนะจะมา เตี๋ยวเป็ดเตี๋ยวเป็ด
เดี๋ยวไป
เป็นไงมั้งข้าวเป็ดกรอบเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ข้าวอะไรนะ
ข้าวเป็ดพะโล้ครับ
ข้าวเป็ดพะโล้เออ
เย็กเป็ดเย็กเป็ด
เอ้ยสองคนนี้แพ้ออมออมหมดแล้ว
ได้ช้าครับ
ช้าๆกินช้าๆ
มารยาทดีครับเมื่อกี้
<laughs>
ป่าไม่เบียดแบบอะไรอย่างเงี้ย
เอาที่มันแคบมาเลยแค่ทำแบบกางแขนกางขาไม่ได้
ตอนแรกตอนแรกนั่งอย่างเงี้ย หนูพอหนูนั่งอยู่อย่างเงี้ย หนูนั่งอย่างนั้นเลยเหรอ เออเอ็งนั่งอยู่อย่างงี้
<laughs> นี่โอโอ้นี่กินช้าของแท้นี่โอ้ไม่ได้กินเลยนานแล้ว
มัวตอบแชทอยู่
<laughs> เออ คุยคุยกับลูกค้าอยู่พอดีเขาไปเปิดร้านนะครับ ไปเปิดร้านเป็นเจ้าของร้านไหมป่าป่าเป็นลูกจ้างเนี่ยไปเปิดร้านให้เขา ต้องไปก่อนเจ้านาย
ทักมาสั่งว่าให้เปิดไม่เปิด
<laughs> โอ้เนี่ยเมื่อวานได้ข่าวว่า เตะบอลแล้วบาดเจ็บด้วยนะครับเป็นไงบ้างโอ้ วันนี้ วันนี้เป็นไงบ้างไปเล่นแล้วตีได้ไหม ตีได้อยู่นะ
แผลไกลหัวใจ
เออ ใจหัวใจครับผมเฮ้ย ออมเบิ้ลได้นะลูกเอาอีกปะ
แล้ว
เอาคุณไม่ว่าอะไรก็เบิ้ลได้ เพื่อออมคุณจ่ายได้อยู่แล้วจริง
รู้อิ่มแล้ว แต่รถนะเหลือ
<laughs>
กินให้หมดไงข้าวทุกจานอ่ะอาหารทุกจาน
อ๋ออ่า อ่าอ่าเยี่ยมมากลูก ก็จริงๆแล้วงาน งานแห่ขัน งานแห่ขันหมากงานนี้ เดี๋ยวผมจ่ายให้ครับไม่เป็นไร <laughs> ครับ พอดีพอดีลุงมาคนเดียวก็เลยขอเลี้ยงข้าวลุง โน่น
เดี๋ยวลุงไม่สั่งสิบสอง
ไม่ได้ก็ได้ <laughs> ได้หมด
กลับบ้านด้วยครับ
ก็นี่วันวันนี้ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นการสุดท้ายของปีนี้ นะถือว่าเป็นการเลี้ยงปีใหม่ไปแล้วเนี่ย
ปีพอดีครับ เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่
เอ้ยทุกคนทุกคน ทุกคนมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นการเลี้ยงปีใหม่ไปเลยแล้วกันนะ เสร็จเสร็จมื้อนี้แล้วก็หายกัน <laughs> เออพี่อย่าทำหน้าหงอยสิ เอาเลย โอเคเดี๋ยวคุณหมูทานก่อนนะครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะก๋วยเตี๋ยวเป็ด เดี๋ยวมันจะเย็นซะก่อนเพราะตอนนี้อากาศหนาวมาก ระยองหนาวมาก
เดี๋ยวสักพักเที่ยงเดี๋ยวก็ร้อนแล้วครับ
ของเรานะครับ
อ่า
หน้าคุ้นๆนะครับเนี่ย มีคนถามหาหลีทั้งนั้นเลย
สวยไง
แม่มีแต่คนบอกว่าอุ้ยหลีผอมหรือเปล่าหลีผอมปะเนี่ย
ทำอะไรต่อ
ไม่ต้องสับเกม
เดี๋ยวเป็ดเดี๋ยวเป็ด
เดี๋ยวเป็ดครับ
อย่าอย่าถามนะว่าอร่อยยังไม่ได้ชิม โอ้ถามพวกหมดแล้วนะ น้องออมบอกอร่อยน้องออมซดซดหมดภายในสองนาที หลีกับหญิงได้กินประมาณสิบ สิบสองนาทีแต่ออมหมดภายในสองนาที หลีแพ้
อันนี้มันกินเหรอ
เออมันกินมัน
กินอะไรนะ กินก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กไก่
เขาบอกว่าให้หนูแซวพี่ออก
พี่กินอะไร
พี่กิน ข้าวหมูแดงเอ้ยหมูกรอบ อร่อยอร่อยอร่อย ตองขาวขึ้นหรือเปล่าใช่ค่ะตองขาวขึ้นตองใช้ครีม
เอ้ามันก็ต้องใช้ครีมไหมอ่ะ
ปากดิ ได้แฟนตัวยงแล้วเย้ ไอออมหน้าใกล้ไป
ทำไมไม่ทำไมมันเหมือนมันซูมเลยอ่ะ
ไม่เพราะว่ามัน ดูดิดูหน้าดูดิโคตรใหญ่อ่ะ หญิง กินอิ่มแล้วเหรอ
เอออิ่มมากเลยอ่ะ
คุยกับสาวแล้วเนี่ยโอ้เนี่ย
สาวนี่สาวได้เลย
พัดกินอะไรอ่ะ
กินนี่โชว์พี่พอดี เออที่เราซ้อมกันไว้อ่ะ
เราได้ผักอ่ะ อะไรอ่ะ เอาดี
ซ้อมกันไว้ไง
อย่าไปบังคับน้อง
เอาผมไม่ได้บังคับ
เมื่อกี้ซ้อมไปแล้ว
เอาก็ซ้อมกันไว้ไง
เอาดีกินจริงเหรอ
พี่โทรไง
ไม่ไกลว่ะ
คุยเองอะหาแกล้งน้อง
ลิลิกูเจอจ่าฝูงไหม
ไหนคะ
จ่าฝูงไหมเป็ดแดงเป็ดแดง
เฮ้ย
อยู่ในตู้เลย
เก่งอะทีมนี้เก่งอะเนี่ย
<laughs> เก่งเลย
เป็นไงขนาดขนาดคนถือกล้องก็รู้แล้ว
เอออ่ายอมยอมยอมครับครับ
ครับพวกน้อย
ครูหมูอิ่มแล้วถ้าครูหมูอิ่มทุกคนน่าจะอิ่มแล้วเพราะว่าครูหมูกินที่หลังเขาประมาณสิบนาที นะเดี๋ยวจะเช็คบิลกันทายราคาไหม
โอ้ยครูดูก่อนนะว่าหนูอัดหรือเปล่าเนี่ย
มันมีอย่างอื่นบ้างไหม
ตุ่มแดงมันจะขึ้นฝั่งนี้เนี่ย
สี่ร้อยยี่สิบ
สี่ร้อยยี่สิบ
ห้าร้อยห้าสิบครับ
อ่ะ
พันสามร้อยห้าสิบ
พันสามร้อยห้าสิบ
หกร้อยแปดสิบ
อ่ะร้อยแปดสิบ
กลัว
กูว่าพันขึ้นกูว่าพันขึ้นแต่ยังไม่กล้าทาย
สามร้อย สามร้อยเก้าสิบ ทำไมอ่ะ
ตอนนี้ก็สามร้อยแล้ว อะไรเนี่ยมานั่งให้เขามานั่งมองหน้าตัวเองอ้าวพี่เจ๊สวัสดีครับพี่เจ๊ จะอยู่ใกล้แถวนี้ไหมครับมาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวหน่อย
จ้า
พันหนึ่งพันหนึ่ง
ตองเท่าไหร่ตอง
หกร้อยห้าสิบ
ไทยมาไทยมา
ขายเท่าไหร่
ห้าร้อยห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบ หมดเจ็ดร้อยสามสิบ
เขาก็ยืนเฉลยอยู่นี่
เท่าไหร่คะเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดร้อยพี่ลาเจ็ดร้อย
เขาก็ยืนเฉลยอยู่นี่
เจ็ดร้อยห้าสิบ
ถ้าได้ทำทำทำราคามื้อนี้เจ็ดร้อยสามสิบบาทเองครับผม โอ้โหเหลือเชื่อ เป็นโนน่ารัก
ทุกคนทุกคนอยากได้ไอจีหนูไหมคะ เอากระดาษมาจดค่ะ
ถุยใครใครอยากได้ของเอง
เขาอยากได้หวย
underscore แล้วเมื่อวันแล้วเมื่อวันพี่กระโพดรูปเป็น
แก้มแก้มกดหน้ามันดีมันหน้าแดงเลยเป็นรอยนิ้วเลย
ตั้ง
มือโคตรหนัก
underscore underscore
อ่ะมาปิดคลิปกัน
เคอยู่
มาปิดคลิปกัน
ปิดคลิปปิดคลิป
นะสำหรับทริปเล็กๆร้านก๋วยเตี๋ยวของเราก็เอาไว้สำนี้ <laughs> อิ่มหมีพี่มันอร่อยดีนะครับร้านนี้กินแบบสบายเลยแหละใครสนใจก็แวะมาได้ป้ายร้านก็จะเป็นป้ายแดงๆนะครับไม่มีชื่อร้านเนาะพี่เนาะ อ๋อชื่อร้านตามป้ายแต่ว่าชื่อยาวมากชื่อชื่อร้านก็คือก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นข้าวเป็ดย่างก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวตุ๋นยาจีน ชื่อร้านยาวไม่ต้องจำเอาว่าเนี่ยมีร้านเดียวเลยขับมาเนี่ยมีป้ายแดงๆอยู่ร้านเดียวตลอดทาง นะก่อนที่จะถึงปั๊มน้ำมันมาบข่า เออแวะได้เลยอร่อยครับ confirm อยู่ข้างร้านนี้เขาชอบถามอะ
ทำไมคะ
ไปย่าง
ไปยังไปไปยัง
ไปยัง
ไปยังอะไปไปแล้วไปยัง
ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ
ชอบเออทุกคนอย่าเพิ่งปิดค่ะ
ครับเอา ไอ จี ไอ จี
underscore underscore K U L L A S
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชื่อ ไอ จี ใส่ underscore สองอันเลยเหรอ underscore ซ้อนกันสองอันเลยโดยที่ไม่มีอักษรอะไรเลย
underscore underscore K U L
มึงมันบ้า
เอาจริงๆบอกพิมพ์ K U L L ไปก็เจอแล้ว
ไม่ไม่ไม่ underscore underscore K U L L A S A T R W E underscore underscore โอ้โห
เออเออเออ
รู้ underscore K K A N G P L
คงจำได้ นะ
A Y ค่ะ ง่ายๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่สุนทรไม่ต้องย้ำครับลิเวอร์พูลเจ็ดศูนย์ไม่ต้องย้ำครับผมขอความกรุณาคุยเรื่อง ตอนนี้ถึงโรงเรียนแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะเข้าโรงเรียนได้หรือเปล่า ถ้าเข้าไม่ได้นี่เดือดร้อนเลย เชื่อว่าต้องมีรถจอดขวางหน้าประตูเนี่ย เรียบร้อยประตูนี้เข้าไม่ได้ครับ ประตูนี้มีรถจอดขวางครับผม ดูประตูนู้นครับ ประตูนู้นก็ไม่น่าจะรอด นี่ครับป้ายแดง บี เอ็ม ดับเบิลยู เขาบอกห้ามจอดรถขวางประตูดูรถใคร เนี่ยพวกคนรวยชอบเป็นแบบนี้ ไม่สนป้ายไม่สน อะไรนั่นแหละกูจะจอด
บีเอ็มจริงด้วยครู
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะไปประกาศเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเราก็จะไม่สนเหมือนกันว่ารถใครเราจะไปประกาศให้เขามาขยับออก
ตรง
ออกให้กูหน่อย
ลำบากนะครับนี่ตอนนี้เต็มไปหมดเลยรถเต็มไปหมดเลยน่าจะเป็นรถเจ้าหน้าที่แหละ เหมือนที่จะบอกไว้ตอนแรกว่า ชาวบ้านเข้ามาก็จะอัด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 กันเข้ามา เดี๋ยวเราก็จะอัดตรงนี้ไปอีกทีนึง
เออร้อยรถมอเตอร์ไซค์
อัดแม่งไปนี่เลย
ดีนะไม่จอดในอะรถมอเตอร์ไซค์
เออพลาดเอง